หลวงปู่เปิดเผย คนลายมือกากบาท หลังออกพรรษานี้ ต้องทำสิ่งนี้โดยด่วน มิฉะนั้นบุญจะไม่ส่งผล หลายคนอาจจะยังสงสัยอยู่ในใจว่า ทำไมตัวเรานั้นก็มีกากบาทอยู่ตรงกลางฝ่ามือ เหมือนกับที่หมอดูหรือพระอาจารย์เคยบอกว่า เป็นลายมือของผู้มีบุญ ลายมือของเทวดาลงมาเกิด แต่ในความเป็นจริงกลับพบว่า ชีวิตกลับยังต้องลำบาก ดิ้นรน ทำดีแต่ไม่ได้ดี อดทนแค่ไหน ก็ยังไม่มีสิ่งที่หวัง บางคนถึงขั้นตั้งคำถามกับตัวเองว่า ถ้ามีบุญจริง ทำไมโชคถึงไม่มาหาเสียที หลวงปู่ศิลาได้กล่าวคำหนึ่งไว้กับศิษย์ว่า กากบาทบนฝ่ามือ คือเครื่องหมายแห่งบุญ แต่บุญนั้นต้องได้รับการปลุกให้ตื่นขึ้น ไม่เช่นนั้น มันก็จะหลับไหลอยู่อย่างนั้น คำว่าปลุกบุญนี้เอง คือหัวใจสำคัญที่สุดของช่วงหลังออกพรรษานี้ เพราะหลังออกพรรษาเป็นช่วงที่ฟ้าบัญชา ทรงพลังบุญครั้งใหญ่ ให้ไหลเวียนเข้าสู่ผู้มีวาสนา โดยเฉพาะคนที่มีลายกากบาทกลางฝ่ามือ หลวงปู่บอกว่า หลังจากออกพรรษาไปเจ็ดวัน จะมีพลังบุญก้อนใหญ่ เคลื่อนผ่านโลกมนุษย์ เหมือนสายลมแห่งบุญที่มองไม่เห็น แต่คนที่จิตบริสุทธิ์และตั้งใจทำความดี จะสามารถรับพลังนี้ได้เต็มเปี่ยม แต่หากใจยังขุ่น ยังผูกโกรธ ยังมีความอาฆาต หรือมัวแต่บ่นชีวิตไม่ดี แม้กากบาทในมือจะเด่นแค่ไหน บุญนั้นก็จะนอนนิ่งไม่ทำงาน เพราะฉะนั้นหลังออกพรรษานี้ หลวงปู่จึงฝากให้ลูกศิษย์ทุกคน โดยเฉพาะคนที่มีกากบาทในมือ ทำห้าอย่างนี้โดยด่วน เพื่อปลุกบุญเก่าให้ตื่นขึ้น และเปิดทางโชคให้หลั่งไหล หนึ่ง คืนบุญด้วยการอโหสิกรรม หลวงปู่สอนว่า พลังบุญที่ใหญ่ที่สุด ไม่ใช่การถวายทอง ถวายเงิน แต่คือการคืนใจให้กับทุกคนที่เราเคยผูกเวร ก่อนนอนในคืนวันศุกร์หลังออกพรรษา ให้ท่องในใจว่า ขออโหสิกรรมต่อเจ้ากรรมนายเวร ทั้งที่เห็นและไม่เห็น ขอให้ทุกดวงจิตที่ขัดข้องในข้าพเจ้า จงได้รับบุญนี้ และจงอโหสิให้กันและกัน พูดแค่ครั้งเดียว แต่ตั้งใจจริง เพราะเมื่อเราปลดปล่อยความอาฆาตในใจได้ บุญที่หลับอยู่ในกากบาทกลางมือจะเริ่มสั่นไหว และพลังบุญเก่าที่หลวงปู่เรียกว่า บุญเทวดาจะตื่นขึ้นมาทำงานอีกครั้ง สอง เติมบุญชีวิตด้วยการตักบาตรให้ครบสามวันติด หลวงปู่บอกว่า คนลายกากบาทมักมีกรรมเก่าที่เคยให้ทานแต่ไม่ต่อเนื่อง บางชาติให้แล้วหยุด ทำบุญแล้วเลิกกลางคัน ดังนั้นในปีนี้หลังออกพรรษาเจ็ดวัน ให้ทำบุญตักบาตรต่อเนื่องสามวันติดกัน ไม่จำเป็นต้องมาก แค่ข้าวสุก น้ำดื่ม หรืออาหารง่ายๆก็พอ ในขณะถวาย ให้ตั้งใจอธิษฐานว่า ขอให้บุญนี้ปลุกกุศลเก่าที่หลับไหลในตัวข้าพเจ้า ให้ตื่นขึ้นมาเป็นพลังงานแห่งโชคลาภและความสุข หลวงปู่บอกว่า หากทำครบสามวันจะเริ่มเห็นสัญญาณบางอย่างในชีวิตเช่น มีคนมาขอช่วยแบบที่ไม่คาดคิด มีเงินเข้ามาโดยไม่ตั้งใจ หรือได้พบคนใจดีที่เปลี่ยนเส้นทางชีวิต สาม สรงน้ำพระชำระกรรมเก่า หลังออกพรรษา คือเวลาชำระพลังลบออกจากชีวิต ให้จัดขันน้ำสะอาดใส่ดอกมะลิเจ็ดดอก จุดธูปสามดอก แล้วสวดบทนี้เบาๆว่า นะโมสามจบ แล้วกล่าวว่า ข้าพเจ้าขอสรงน้ำพระพุทธเจ้าเพื่อชำระอกุศลกรรมทั้งปวง ขอให้สิ่งไม่ดีทั้งหลายลอยออกจากชีวิต และขอให้บุญใหม่นำทางข้าพเจ้าไปสู่ความรุ่งเรือง เสร็จแล้วให้นำน้ำนั้นไปพรมที่หน้าประตูบ้าน หรือเทใต้ต้นไม้ใหญ่ ถือเป็นการเปิดประตูบุญทางธรรมชาติ สี่ ถวายไฟบุญ จุดเทียนเปิดทางโชค หลวงปู่ศิลาเคยบอกว่า ไฟคือธาตุแห่งการเปลี่ยนแปลง ให้จุดเทียนสองเล่ม เล่มแรกอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวร เล่มที่สองอุทิศให้เทวดาประจำตัว ตั้งจิตภาวนาว่า ขอให้ไฟแห่งศรัทธานี้ เผาผลาญความทุกข์ ความจน และเปิดทางแห่งแสงบุญให้ข้าพเจ้าได้พบแต่สิ่งดี เมื่อเปลวเทียนดับ ให้พนมมือและอธิษฐานสิ่งที่อยากได้ บางคนทำเพียงครั้งเดียว ชีวิตเปลี่ยนในเจ็ดวัน ห้า ทำบุญให้พ่อแม่หรือผู้ล่วงลับ หลวงปู่เตือนเสมอว่า คนที่มีลายกากบาท มักเกิดจากการรับพรจากบรรพบุรุษ แต่เมื่อบุญบรรพบุรุษลดลง ดวงของลูกหลานก็พลอยหม่นไปด้วย หลังออกพรรษานี้ให้หาน้ำสะอาดหนึ่งแก้ว จุดธูปเก้าดอก แล้วกล่าวว่า ข้าพเจ้าขอมอบบุญนี้ให้แก่บิดา มารดา และผู้มีพระคุณทั้งปวง หากท่านยังมีภพภูมิอยู่ ขอให้ได้รับบุญนี้ และโปรดอวยพรให้ข้าพเจ้าพ้นทุกข์ พบความสำเร็จ จากนั้นให้นำน้ำนั้นไปรดที่โคนต้นไม้ใหญ่ ถือเป็นการส่งบุญสู่ภพภูมิสูง
หลวงปู่ศิลากล่าวไว้ว่า หลังออกพรรษาเจ็ดวัน คนที่มีลายกากบาท หากทำครบทั้งห้าอย่างนี้ จะเหมือนเปิดสวิตช์บุญที่หลับไหลมานานเก้าปี ให้ตื่นขึ้นภายในเก้าวัน แล้วจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อบุญเริ่มทำงาน เมื่อบุญเก่าตื่นขึ้น สิ่งแรกที่เกิดคือ ใจจะเริ่มเบา ความเครียดที่เคยแน่นอกจะค่อยๆจางหาย จากนั้นสิ่งที่สองคือ โชคลาภเริ่มเปิด จะมีโอกาสหรือคนใหม่ๆเข้ามาอย่างน่าแปลกใจ และสิ่งที่สามคือ ทางชีวิตเริ่มเปลี่ยน จากที่เคยติดขัดทุกอย่างจะเริ่มไหลลื่น แต่หลวงปู่ย้ำว่า อย่าทำเพียงครั้งเดียวแล้วหยุด เพราะบุญก็เหมือนน้ำในโคลง ถ้าไม่ต่อท่อไว้ มันก็หยุดไหล ให้รักษา ใจใส ศีลมั่น บุญต่อเนื่องไว้ตลอดเดือนนี้ เพราะพลังบุญหลังออกพรรษา จะอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสอง หรือวันลอยกระทง ซึ่งเป็นช่วงปิดฟ้าเปิดบุญ หลวงปู่ฝากคำเตือนถึงคนลายมือกากบาททุกคน อย่าหวังบุญถ้ายังไม่ลงมือทำ อย่ารอปาฏิหาริย์ถ้ายังไม่เปิดใจรับ หลายคนที่มีกากบาทแต่ยังทุกข์อยู่ ไม่ใช่เพราะไม่มีบุญ แต่เพราะบุญนั้นยังไม่ได้ถูกใช้ ยังไม่ถูกปลุก ช่วงนี้คือช่วงเวลาทองที่หลวงปู่เรียกว่า วาระเปิดขุมบุญ ใครที่รู้ตัวว่ามีลายกากบาทกลางฝ่ามือ จงอย่าปล่อยให้โอกาสนี้ผ่านไป เพราะวาระเช่นนี้เกิดขึ้นเพียงหนึ่งครั้งในรอบ สิบสอง ปีเท่านั้น และถ้าท่านอยากให้บุญส่งผลเร็วที่สุด หลวงปู่ศิลาได้สอนคาถาไว้สำหรับผู้มีลายกากบาทกลางมือโดยเฉพาะ ให้ท่องในตอนเช้าหลังตื่นนอน และก่อนนอนว่า ณชาลิติ มหาลาภัง มหาบุญยัง คปะนะมะ ภาวนาเก้าจบ แล้วเป่าที่ฝ่ามือทั้งสองข้าง จากนั้นเอาฝ่ามือทาบที่หน้าอก แล้วตั้งจิตอธิษฐานในสิ่งที่หวัง หลวงปู่บอกว่า พลังบุญในกากบาทจะเคลื่อนไหวเหมือนวงแหวนแห่งแสงหมุนในใจ และจะดึงดูดพลังบุญจากฟ้าให้มาสนอง เมื่อทำครบทั้งห้าอย่างนี้ พร้อมสวดคาถาปลุกบุญทุกวัน หลวงปู่ศิลาเมตตาบอกไว้ว่า บุญจะไม่รออีกแล้ว ฟ้าจะเปิด ทางจะสว่าง และชีวิตจะเปลี่ยนภายใน สามสิบ วัน หลังจากฟังคลิปนี้จบ ให้ตั้งจิตน้อมขอบคุณครูบาอาจารย์ และตั้งใจเริ่มต้นใหม่ด้วยใจบริสุทธิ์ เพราะไม่ว่าที่ผ่านมาชีวิตจะเหนื่อยเพียงใด แต่ถ้าบุญเริ่มทำงานอีกครั้ง แม้จะเคยล้มพันครั้ง ฟ้าก็ยังเปิดทางให้ลุกขึ้นได้อีกหน เสียงสุดท้ายของหลวงปู่ที่อยากฝากไว้กับศิษย์ผู้มีลายกากบาททุกคนคือ บุญไม่เคยหายไปจากชีวิตใคร เพียงแค่เราต้องปลุกมันให้ตื่นขึ้นเท่านั้น อยากให้ชีวิตดีขึ้นหลังออกพรรษานี้ อย่ารอ จงลงมือทำบุญห้าอย่างนี้ให้ครบ แล้วอีก สามสิบ วันจากนี้ คุณจะได้เห็นปาฏิหาริย์ด้วยตาตัวเอง